กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าอันอุดมสมบูรณ์ มีช้างตัวหนึ่งชื่อจัมโบ้ จัมโบ้เป็นช้างที่ตัวใหญ่ที่สุดในป่า เขาแข็งแรงมาก ยกต้นไม้ใหญ่ได้สบายๆทำให้จัมโบ้ค่อนข้างจะภูมิใจในตัวเอง บางครั้งเขาก็เดินโครมครามไปทั่ว ไม่ค่อยระวังสิ่งเล็กๆ รอบตัว วันหนึ่ง ขณะที่จัมโบ้กำลังเดินเล่นอย่างสบายอารมณ์ เขาก็เดินไปชนเข้ากับรังผึ้งที่ห้อยอยู่บนต้นไม้ใกล้ๆ เอ้ยโอ อะไรเนี่ย เกะกะจริงๆ จัมโบ้บ่นพลางปัดรังผึ้งหล่นลงพื้น ฝูงผึ้งตกใจมาก พาบินว่อนออกมาด้วยความโกรธ นี่แน่เจ้าช้างตัวโตทำรังเราพังได้ไง ผึ้งตัวหนึ่งพูดขึ้นเสียงแหลม พวกผึ้งคิดจะรวมตัวกันโจมตีจัมโบ้ให้รู้สำนึก แต่แล้วผึ้งแก่ตัวหนึ่งก็บินมาหยุดไว้ เดี๋ยวก่อนเพื่อนๆ การแก้แค้นไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด เราน่าจะลองคุยกันก่อนนะ ผึ้งแก่บินไปหาจัมโบ้ ท่านจัมโบ้ เราเข้าใจว่าท่านไม่ได้ตั้งใจ แต่ท่านทำให้บ้านของเราพัง ท่านช่วยเราสร้างรังใหม่ได้ไหม จัมโบ้ที่ตอนแรกงงๆกับท่าทีของผึ้งแก่ พอได้ฟังก็รู้สึกผิด เขาไม่เคยคิดว่าสิ่งเล็กๆ อย่างรังผึ้งจะสำคัญกับใครขนาดนี้ ข้าขอโทษจริงๆนะ พวกผึ้ง ข้าไม่ทันระวังเลย ได้สิ ข้าจะช่วยพวกเจ้าสร้างรังใหม่เอง จัมโบ้ใช้งวงอันทรงพลัง ช่วยยกกิ่งไม้ใบไม้ใหญ่ ๆ มาให้พวกผึ้งสร้างรังใหม่ พวกผึ้งต่างช่วยกันขนกิ่งไม้เล็กๆ ใบไม้แห้ง และขี้ผึ้งมาซ่อมแซมรังจนเสร็จ รังใหม่แข็งแรงกว่าเดิมเสียอีก ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา จัมโบ้ก็ระมัดระวังเวลาเดินในป่ามากขึ้น เขาได้เรียนรู้ว่าถึงแม้ตัวจะใหญ่แค่ไหน ก็ต้องให้เกียรติสิ่งมีชีวิตเล็กๆ รอบตัว และพวกผึ้งก็ได้เรียนรู้ว่าการให้อภัยและการพูดคุยกันด้วยเหตุผล สามารถเปลี่ยนความโกรธให้กลายเป็นมิตรภาพดีๆ ได้ พวกเขาจึงกลายเป็นเพื่อนกันในที่สุด ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ทุกคนต่างมีคุณค่าและความสำคัญ ถ้าเราร่วมมือกันและเข้าใจกัน โลกก็จะน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยล่ะจ้ะ